Android ตอน เขียนโปรแกรมเพื่อใช้งาน Progress Bar ทำการสร้าง Android Project โดยไปที่ File New Other Android Application Project คลิก Next Application Name ให้ชื่อว่า PR Bar ในส่วนของ Package Name นั้นให้เปลี่ยนชื่อเป็น com.androidlab.prbar Build SDK ให้เลือกเป็น Android 2.3.3 ส่วน Minimum Request ให้เลือกเป็น Android 2.3.3 เช่นกัน คลิก Next คลิก Next เลือก Blank Activity คลิก Next จากนั้น Activity Name เปลี่ยนชื่อเป็น PR Bar Layout Name ใช้ชื่อว่า Main จากนั้นคลิก Finish เพื่อ Create Project เมื่อสร้างโปรเจกต์เสร็จแล้ว ในส่วนของไฟล์ main.xml ให้ทำการ coding ตามนี้ เพื่อเรียกใช้งาน TextView Progress Bar และ WebView ขึ้นมาใช้งาน หรือจะใช้ Graphical Layout ทำ GUI ตามนี้ก็ได้ ในส่วนของ src com.androidlab.prbar ในส่วนของ prbar.java ให้ทำการ coding ตามนี้ ในส่วนของโค้ดบรรทัดที่ 1 เป็นการ gen มาจากโปรแกรมอยู่แล้ว ในส่วนของโค้ดบรรทัดที่ 5 ถึง 12 เป็นการเรียกใช้ library และ widget ต่างๆ ในส่วนของโค้ดบรรทัดที่ 15 เป็นการสร้างคลาสที่ชื่อ prbar ขึ้นมา บรรทัดที่ 18 19 เป็นการสร้างตัวแปรเพื่อเชื่อมโยงไปยัง widget โค้ดบรรทัดที่ 22 ถึง 32 เป็นการประกาศ method onCreate โดยภายใน method ทำหน้าที่เรียกใช้งานเว็บเบราว์เซอร์และไปเข้าเว็บ google.com ก่อนที่จะเข้าเว็บนั้น ตัว Progress Bar จะมีการทำงานว่าโปรแกรมกำลังดาวน์โหลดอยู่ ก่อนทำการ test ด้วย AVD จะมาทำการเปลี่ยนเว็บไซต์ที่จะใช้ในการดาวน์โหลดเป็น thaiopensource.org ทำการเพิ่มโค้ดในไฟล์ androidmanifest.xml โดยเพิ่มบรรทัดที่ 24 ลงไป เพื่อทำการเปิด permission ให้โปรแกรมสามารถ connect กับอินเทอร์เน็ตได้ จากนั้นทำการทดสอบด้วยการ run AVD โดยไปที่ Run Configuration Browse เลือก Project PR Bar จากนั้น Target เลือกเป็น AVD จากนั้นคลิก Run ทำการ Unlock Emulator หรือ AVD จะเห็นได้ว่ามี Progessbar วิ่ง จากนั้นจะทำการโหลดหน้าเว็บเพจ thaiopensource.org ก็จบแล้วนะครับสำหรับ Android ตอน Progress Bar